หาสุขในกองทุกข์ ไม่ได้สุขก็บ่นไป หาเย็นในกองไฟ เมื่อไม่ได้ก็คร่ำครวญ หาสิ่งที่ไม่มีก็แปลกดีน่าสลวน ร่ำไห้พิไรหวน หน้าหัวร่อจริงหนอเรา เกิดมาแล้วบ่ายหน้าไปไหน แก่บอกว่าบ่ายไปสู่ม้วย เจ็บว่าไม่เป็นไรเราช่วยซ้ำนา ตายว่าข้าเอาด้วยห่อนให้ใครเหลือ ทำไมมนุษย์เราทุกวันนี้จิตใจไม่ค่อยสงบกัน บางคนมาปฏิบัติมาทำสมาธิ มาทำความเพียรเดินจงกรม แต่ก็มักจะถามอยู่เรื่อยๆว่า ทำไมใจถึงยังไม่สงบ ทำไมนั่งสมาธิ หลับตาลงไปแล้ว ยิ่งวุ่นวายฟุ้งซ่าน ยิ่งคิดนู่นคิดนี่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะสงบ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุด คำถามนี้มีกับทุกนักภาวนา กับนักปฏิบัติใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักจิตใจของตนเอง การปฏิบัติภาวนานั้น มันสำคัญที่พื้นฐาน ต้องเข้าใจและรู้จักอายตนะ อายตนะภายใน อายตนะภายนอก อายตนะภายนอกก็คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ ส่วนอายตนะภายในนั้นก็มี ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเราก็น่าจะรู้ว่า ตาก็คือมีหน้าที่เห็นรูป มันสำคัญที่ว่า เมื่อตาเห็นรูป มันส่งไปที่ใจ เมื่อหูได้ยินเสียง มันส่งไปที่ใจ เมื่อกายสัมผัสลิ้นรับรส มันก็ส่งไปที่ใจ ดังนั้นใจก็คือพื้นฐานหลัก ในการภาวนา จะเดินจงกรมก็ดี นั่งสมาธิก็ดี ต้องรู้จักใจของตน เฝ้าดูใจของตน เฝ้าดูความเกิดดับ เรียกว่ามีสติ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง พิจารณาเท่าทันถึงความไม่มีตัวไม่มีตน โลกชาวโลก มันก็เต็มไปอยู่ด้วยความวุ่นวาย เราสัมผัสอยู่กับความวุ่นวายก็ให้รู้ทันความวุ่นวาย แต่มันก็ยากสำหรับผู้ที่ภาวนาไม่เป็น ยากสำหรับผู้ที่ปฏิบัติไม่เป็น เพราะว่าการภาวนานั้น ต้องเข้าใจและรู้จักพื้นฐาน ต้องมีสติสัมปชัญญะ คนที่ไม่ค่อยได้อบรมฝึกฝนตนเอง ก็ยากที่จะรับมือกับความวุ่นวาย ความทุกข์ของโลก ดังนั้นวัดวาอารามศาสนสถาน สถานที่ปฏิบัติธรรม ครูอาจารย์ผู้ให้อุบายในการสอนกรรมฐาน จึงมีความสำคัญมาก เพราะถ้าว่าไม่มีครูอาจารย์แล้วเราก็จะช้า หากท่านทั้งหลายเกิดความศรัทธาในการประพฤติการปฏิบัติ พึงเข้าหาครูอาจารย์ ผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริง ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติจริง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราจึงพึงสังเกต ผู้รู้ผู้ให้ความรู้หรือครูของเรา ว่าครูผู้นี้จะสอนเราได้ไหม เราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก หลักใดเล่าก็คือหลักการปล่อยวาง ธรรมะใดข้อปฏิบัติใด หลักใด หลักภาวนาใดๆ คำบริกรรมใดๆ ที่จะเป็นไปเพื่อการปลดการเปลื้องการปล่อยการวาง ในกายในจิต ในโลกในสงสารนี้แล้ว หลักนั้นถือว่าเป็นหลักที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะใช้อุบายคำบริกรรมใดๆก็ตาม จะเป็นพองหนอยุบหนอพุทโธธัมโมสังโฆ หรือการเฝ้าดูจิตดูใจมีสติ การเพ่งน้ำเพ่งดินเพ่งไฟ สิ่งเหล่านี้หากเป็นกุศโลบายให้เป็นไปเพื่อเข้าถึงแหล่งแห่งธรรม จุดศูนย์รวมแห่งธรรมคือจิต หากเมื่อจิตปรากฏตัวขึ้นแล้ว การบริกรรมการกำหนดใดๆทั้งสิ้นนั้น ก็เป็นการยกเลิกไป เพราะจิตจริงๆแล้วเขาเป็นอิสระตามธรรมชาติ และท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่า ทุกหลักทุกสายทุกเส้นของการปฏิบัติธรรม มุ่งไปเพื่อความปล่อยวาง ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น ในความชั่วในความดี ในตัวเราตัวเขาตัวเป็นตัวอยู่ตัวคือ ในนรกสวรรค์ ในทุกสิ่งทุกอย่าง บาปบุญคุณโทษทั้งหลายทั้งปวง คือไม่จับมายึดเป็นหลักใจ ไม่จับมายึดทำให้ชีวิตนั้นวกวนอยู่กับความดีความชั่วเหล่านั้น ทำให้จิตติดอยู่กับความดีความชั่วเหล่านั้น ทำให้จิตติดอยู่กับภพกับชาติเหล่านั้น ไม่จับมายึดเพื่อทำให้จิตนั้นทุกข์หรือหลงไหลอยู่กับสิ่งเหล่านั้น การปฏิบัติภาวนา ต้องเข้าถึงความรู้แจ้ง ถึงจะเป็น ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสมาธิของพระพุทธเจ้า และการรู้แจ้งทุกอย่างก็คือรู้แจ้งอยู่ในตัวเอง รู้แจ้งในจิตของตัวเองรู้แจ้งอยู่ในกายของตัวเอง รู้แจ้ง ในสิ่งสิ่งหนึ่ง และสิ่งสิ่งหนึ่งนี้ก็คือจิต สิ่งสิ่งเดียวนี้ ทำให้เรารู้แจ้งไปทั่วสามโลกหรือทั่วโลกทั่วจักรวาล ทั่วโลกธาตุก็ว่าได้ เพียงแต่เข้าไปรู้จิต เพียงแต่จิตปรากฏตัวออกมาเท่านั้น ทุกอย่างก็ราบเรียบเสมอกันหมดสงบ ไม่มีสิ่งใด สูงไม่มีสิ่งใดต่ำ ไม่มีสิ่งใดดำไม่มีสิ่งใดขาว ทุกสิ่งทุกอย่าง เสมอกันไปหมด คือความว่างเปล่า สมัยหนึ่ง ท่านพระโพธิธรรม ได้มายังที่ ประเทศจีน มีพระกลุ่มหนึ่งได้คุยกันมีพระรูปหนึ่ง ในประเทศจีนได้ยกหัวข้อธรรมขึ้นว่า เมื่อใดที่บัวนั้น โผล่พ้นโคลนตมขึ้นมาแล้ว บัวนั้นก็จะสะอาดสว่างก็จะเป็นบัวที่สวยงาม ไม่แปดเปื้อนโคลนตม ท่านพระโพธิธรรม จึงได้สอดแทรกความรู้ขึ้นมาว่า เมื่อดอกบัว เบ่งบาน เพราะอาศัยโคลนตมนั้น เมื่อดอกบัวเป็นดอกบัวที่ดี โคลนตมก็สามารถเป็นสิ่งที่ดีได้ พระก็พากันงงว่าท่านโพธิธรรมพูดถึงอะไร ซึ่งจริงๆแล้ว สิ่งทุกสิ่งอยู่ในโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม มันอยู่ที่ใจตั้งจิตปรารถนา เมื่อเราตั้งเป้าเอาธรรมเราก็จะเกลียด อธรรม เมื่อคน มุ่งหวังเป็นโจร เขาก็จะเกลียด พวกมีคุณธรรม มันอยู่ที่ว่าใจตั้งใจปรารถนาเอาอะไร หากวันนี้คุณต้องการดอกบัวที่สวยงาม คุณก็จะรังเกียจโคลนตมที่สกปรก แต่เมื่อใด ที่คุณต้องการปุ๋ยต้องการดินที่ดี ที่อุดมสมบูรณ์ไปเพาะเมล็ดพืชพันธุ์ ธัญญาหารให้อุดมสมบูรณ์ คุณก็จะเห็นโคลนตมที่สกปรกนี้ เป็นปุ๋ยที่ดีของเมล็ดพันธุ์ต่างๆได้ อันนี้มันอยู่ที่ตัณหาของมนุษย์ ดังนั้นสรรพสิ่งในโลกเหล่านี้ ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรชั่ว ความดีความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ถูกลิขิตออกมาจากใจ ถูกสมมุติออกมาจากใจ เพราะการมองเห็น เพราะการได้ยิน เพราะการสัมผัส เพราะการปรุงแต่ง แต่แท้ที่สุดแล้ว สิ่งทุกสิ่งในโลกนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติที่ราบเรียบสงบอยู่ ถึงแม้ว่าใจจะเห็นผิด อยู่ในเวลาที่หลับไหลก็ตาม และเมื่อตื่นขึ้นจากความหลับไหลนั้นแล้ว สรรพสิ่งเหล่านั้น ก็ยังเป็นสิ่งสิ่งนั้นอยู่ คือไม่เป็นอะไร หากใจไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งสิ่งนั้น ความสงบและความไม่สงบ ปรากฏขึ้นจากใจ กำเนิดขึ้นจากใจ เพราะว่าเราเกลียดทุกข์ เราจึงวิ่งหาความสงบสุข เพราะเราไม่เข้าใจทุกข์ว่า แท้ที่จริงทุกข์คืออะไร เราเกลียดทุกข์ทั้งๆที่เราเป็นผู้ผลิตทุกข์ เราเกลียดทุกข์เกลียดความวุ่นวาย ทั้งๆที่เราเป็นผู้ก่อความวุ่นวายทั้งหมด คือความคิดนึกปรุงแต่ง ความหมายมั่นยึดมั่นถือมั่น หยุดปรุงแต่งได้ตัวเดียว จิตสงบ ทั่วโลกธาตุ หลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวัน ท่านได้ให้โอวาทไว้ว่า ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้คนมีความรักกันมีความสามัคคีกัน แต่พระพุทธบริษัทเรานี่ยังสอนธรรมะเพื่อความแตกสามัคคี จึงเห็นว่ายังไม่เหมาะสม ขอให้ทัศนะว่าการขัดแย้ง กันเพียงวิธีการเท่านั้น แต่โดยสภาพความเป็นจริง การปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับสมาธิ ใครจะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม ผลที่เกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างเดียวกันหมด ดังนั้นเพื่อไม่ให้สับสน หรือเพื่อความเข้าใจง่าย สำหรับผู้มุ่งปฏิบัติ หลวงพ่อจึงได้ขอแนะนำ แนวทางการปฏิบัติไว้3ประการเพื่อให้จิตสงบ 1. หลักของการบริกรรมภาวนา ใครจะยกเอาอะไรมาบริกรรม หรือภาวนาก็ได้ ในขั้นต้นเราให้หาอุบายที่จะผูกจิต ให้ติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเหนียวแน่นเสียก่อน เมื่อจิตของเราไปติดกับสิ่งนั้นอย่างเหนียวแน่น จดจ้องอยู่กับสิ่งนั้น ความสนใจสิ่งอื่นก็เป็นว่าเลิกละ เมื่อจิตไปยึดอยู่เพียงสิ่งเดียว ถ้าหากว่าท่านสามารถทำได้ลองพิจารณาดูซิว่า การที่ไปยึดกับสิ่งสิ่งเดียว มันก็เป็นอุบายให้จิตสงบยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งไม่นึกถึงสิ่งสิ่งนั้น จนสภาพจิตนั้นกลายเป็นตัวของตัวเอง คือไม่ยึดติดกับสิ่งใด ส่วนในข้อที่สองคือหลักการพิจารณา ค้นคว้าหาเหตุผล ตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็ดี คัมภีร์พระอภิธรรมก็ดี และในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็ดี ท่านได้วางหลักการแห่งการพิจารณาไว้ในรูปแบบต่างๆ ในขั้นต้นก็สอนให้พิจารณา กายคตาสติ สอนให้พิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สอนให้พิจารณาความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สอนให้พิจารณารูปนาม ข้อที่สาม คือหลักการทำสติตามรู้สถานการณ์ และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนความคิดของตนเอง ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่าการค้นคิดพิจารณาไม่คล่องตัว แม้เราจะตั้งใจคิดพิจารณา แต่ความคิดอื่นเข้ามารบกวน เราไม่สามารถควบคุมจิตใจของเราให้ค้นคิดอยู่ในสิ่งสิ่งเดียวได้ เพราะวิสัยของเราย่อมคิดอยู่โดยปกติ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ให้ทำสติรู้ลงที่จิต คอยจ้องดูว่าความคิดอะไรจะเกิดขึ้น พอมีความคิดอะไรเกิดขึ้น เราทำตามสติ ทำสติรู้ตาม ทำสติตามรู้ รู้ตามไปเรื่อยๆ จิตมันคิดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสารพัด อะไรก็แล้วแต่ปล่อยให้มันคิดไป แต่หน้าที่ของเรา ทำสติตามรู้อย่างเดียว เมื่อสติตามรู้ความคิด รู้ทันความคิด ความสงบก็เกิดขึ้น เมื่อความสงบเกิดขึ้นแล้วก็มีปิติ มีความสุข มีความเป็นหนึ่งเช่นเดียวกัน กับการบริกรรมภาวนาได้ จุดหมายปลายทางที่ถูกต้องของการปฏิบัติสมาธิคืออะไร ความประสงค์ของผู้ทำสมาธิ ว่าจะทำสมาธิเพื่ออะไร แยกตามกิเลสของตน บางท่านทำสมาธิเพื่ออยากได้อิทธิฤทธิ์ บางท่านทำสมาธิเพื่ออยากให้รู้ยิ่งเห็นจริง ในเรื่องราวต่างๆ บางท่านทำสมาธิไม่ต้องการอะไร ขอให้จิตสงบ ให้รู้ความเป็นจริงของจิต เมื่อประสบกับอารมณ์อะไรเกิดขึ้น เพื่อจะอ่านจริตของเราให้รู้ว่าเราราคะจริตโทสะจริตโมหะจริต วิตกจริตพุทธจริต หรือศรัทธาจริตอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจะดูให้รู้แจ้งเพื่อจะเป็นพื้นฐาน ที่เราจะแก้ไขดัดแปลงจิตของเรา เมื่อเรารู้ชัดลงไปแล้ว เรามีกิเลสตัวไหนเป็นจริตประเภทใด เราจะได้แก้ไขดัดแปลงตัดทอน สิ่งที่เกินและเพิ่มสิ่งที่หย่อนให้อยู่ในระดับพอดีพองาม เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางนั่นเอง ท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตใจอยากฝึกสมาธิ อยากเดินจงกรม อยากภาวนา อยากรักษาศีลอยากให้ทานนั้น เป็นผู้มีบุญเก่าส่งหนุนมา ชาตินี้จึงต้องส่งต่อสานต่อ บุญกุศลที่มันมีอยู่แล้วในจิตใจของเรา พยายามเข้าไปให้ถึงที่สุด มีความภาคเพียร ความภาคเพียรในการ ที่จะทำให้รู้แจ้งในจิต ด้วยการมีสติอยู่ทุกเมื่อ ด้วยการรู้ตัวเองอยู่ทุกเมื่อ ด้วยการไม่ประมาท ไม่ประมาทในบาป ในอกุศล ในกุศล ความดีความชั่ว พยายามปล่อยวางให้ได้ในทุกๆสถานการณ์ ปล่อยวาง เมื่อตาเห็นรูป ปล่อยวางเมื่อหูได้ยินเสียง ปล่อยวางเมื่อจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรส กายสัมผัส ใจเกิดธรรมอารมณ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็ปล่อยวางลงเสีย ปล่อยวางคือไม่เอา ไม่เป็นไม่มี มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา หากท่านใดที่ปัญญายังไม่แก่กล้า ก็อาศัยการ พิจารณาร่างกายสังขาร พิจารณาความจริงอยู่บ่อยๆ มนุษย์เกิดมาทุกคนต้องตาย ตายอย่างเดียว ไม่มีใครได้เป็นเจ้าของอะไร ให้จดจำสิ่งนี้ไว้ ทุกๆครั้งที่เราทำการภาวนาทำความรู้ตัว ทำความรู้สึกตัว กับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา อย่าประมาท ขอให้เจริญในธรรม